ฉันมอบหมายให้โทคิใช้สิทธิ์ในการจัดการโครงสร้างของเอริดูเพื่อกักกัน ซี เอ็น ซี ถ้าทำให้กองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดอย่าง ซี เอ็น ซี อ่อนกำลังลงได้ ที่เหลือก็มีแต่คุณครูเท่านั้น ถึงจะเป็นคุณครูชาเล่ แต่สุดท้ายก็คงทำได้แค่เข้าใจทำใจยอมรับว่าอะไรถูกอะไรผิด ว่าทำการแบบไหนคือการตัดสินใจที่สมเหตุสมผล รุกฆาต หืม อย่างนั้นเองสินะคะ ริโอ แผนการที่คุณวางไว้อย่างละเอียดรอบคอบ วิธีเด็ดเดี่ยวเพื่อบรรลุจุดประสงค์ ในแง่ใดแง่หนึ่งมันก็อาจจะสมเหตุสมผลก็ได้นะคะ ฮิมาริ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ฉันคงไม่อาจเห็นกับการที่คุณถือว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกแบบนั้นนะคะ ก็ได้ ริโอ ฉันอยากจะเตือนอะไรบางอย่างนะคะ คุณน่ะยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ที่ยักยอกเงินของมิเลเนียมมาสร้างเมืองแบบนี้ขึ้นมาได้นะคะเนี่ย ต้องบอกว่าน่าประทับใจหรือน่าไม่อายดีล่ะคะ หมายความว่ายังไงกัน คุณน่ะ ถ้ามีอะไรที่ตัวเองคิดว่าถูกต้องก็จะไม่ลังเลที่จะลงมือทำ และไม่สนใจว่าจะมองย้อนกลับมาด้วย นี่เป็นจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ และจุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่ของคุณในเวลาเดียวกันค่ะ จุดอ่อนเหรอ ฉันไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก ลีโอ คุณเคยเล่าความทุกข์ของตัวเองให้รุ่นน้องฟังบ้างไหมล่ะคะ จุดอ่อนมันไม่ใช่สิ่งที่ยิ่งใหญ่อะไรหรอก การที่คุณไม่คิดจะปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นหรือไม่แม้แต่จะลองให้คนอื่น ด้วยเหตุผลที่ยอดเยี่ยมของคุณ นั่นคือจุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่ของคุณค่ะ เสียงระเบิด มันเป็นไปได้ยังไง จากนี้ไปคือของจริงนะคะ ฮิมาริ เดี๋ยวก่อน การบุกรุกจากภายนอกสถานการณ์แบบนี้อะไรเนี่ย เป็นไปไม่ได้ ฉันวางแผนขัดขวางทุกกำลังเอาไว้ คิดว่าจะเป็นภัยคุกคามไว้ล่วงหน้าแล้วนี่ ใครกันที่ทำแบบนี้ ทางนี้ หัวหน้าริมาริ ฮู้ฮู้ เอมินี่เอง ไม่คิดเลยนะคะว่าคุณจะมาช่วยฉันเอาไว้ แต่เป็นการทรยศต่อริโอะนะ จะไม่เป็นอะไรจริงๆเหรอ หืม ไม่รู้สิ หัวหน้าพูดเอาไว้เองไม่ใช่เหรอ ถ้าฉันไปพบริโอะแล้วยังไม่กลับพามาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็กินพุดดิ้งที่อยู่ในตู้เย็นได้เลยนะคะ แต่ฉันคิดว่าของอร่อยอร่อยแบบนี้จะมากินด้วยกันน่าจะดีกว่านะ งั้นเหรอคะ ได้จินตนาการว่ารุ่นน้องจะมาช่วยยังไงมันก็สนุกนะคะ สนุกกว่าที่คิดอีกนะคะ ฮู้ฮู้ ต้องขอบคุณเลยนะคะ ที่เห็นสีหน้าของริโอเมื่อกี้แล้วสนุกมากเลย ถือว่าพอใจมากแล้วค่ะ ตกลงใครกันแน่ที่มีรสนิยมแปลกๆนะคะรุ่นพี่ แหม นี่ไม่ใช่รสนิยมแปลกๆนะคะ ช่วยเรียกว่ารสนิยมสูงส่งของแฮกเกอร์สาว มีรอยยิ้มแสนสดใสที่ฮีลใจเหมือนยาวิเศษได้ไหมคะ ถึงจะให้เรียกแบบนั้นไป แต่สถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่สู้ดี ไม่ใช่เหรอคะ ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปทุกคนโดนเล่นงานกันหมดแน่ ถึงจะมีพวกเราเข้ามาช่วยก็เถอะ อ่า ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกค่ะ มีวิธีแก้ไขสถานการณ์แล้วเหรอคะ ก็ต้องมีแน่นอนสิคะ ฉันมีรุ่นน้องที่พึ่งพาได้เยอะเลย เอมิที่มาช่วยฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะ หืม ทำไงดีล่ะเนี่ย การสื่อสารถูกตัดขาดไปหมด ไม่ได้การและเครือข่ายไม่ตอบสนองเลย แบบนี้คงไม่มีทางเลือกอื่น ทำไงดีต้องคิดสิ คิดคิดคิดแก้สถานการณ์นี้ยังไง ทั้ง ซี เอ็น ซี คุณครูต้องโดนเล่นงานแน่ค่ะ ชิ นี่เราประเมินฝ่ายตรงข้ามต่ำไปงั้นเหรอ ไม่ว่าจะเรื่องทางอ้อมหรือบุกเข้าไปตรงๆ พวกเราก็ต้องเตรียมรับมือ กรณีที่การสื่อสารถูกตัดเอาไว้แล้วตั้งแต่แรกแล้วแท้ๆ พวกเราคงช่วยได้แค่นี้หรือเปล่าคะ แบบนี้ไม่เอานะ อาริสึจัง ตอนนี้อาริสึจังคง พอจะมีวิธีไหมนะ เดี๋ยวก่อน มากิ รุ่นพี่โคทามะ ทำไมเหรอรุ่นพี่ฮาเระ ข้อความปรากฏบนหน้าจอ นี่มัน สะอ่านไม่ทันเลย เอ๊ะ พลังเพลิงอำมหิตเลยค่ะ แบบนี้ได้บาดเจ็บกันระนาวแน่ เป็นช่วงเวลาที่อันตรายจังเลยนะ ก็ว่าอยู่ทำไมทุกคนถึงนิ่งกันจัง ไว้ค่ะ คราวนี้ ความ พวกมันมุ่งมาทางเราแล้ว ทุกคนระวัง หุ่นรบล้ำยุคมัน จู่ๆก็เคลื่อนไหวช้าลง เฮ้ย ยังไม่สายเกินไปสินะ ทุกคนปลอดภัยดีใช่ไหม ชิฮิโระ